สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม anime so p มาวันนี้เราจะมาอยู่กับน้องโมโนกะอีกแล้ว วันเดียวลง2คลิปเลย <laughs> มา ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยเรามาอยู่กันกับน้องโมโนกะเนี่ย มาโนกะอีกแล้ว มาโดกะ พูดถูกแล้ว นี่ฟาดแม่งเลย ในหนัง <laughs> ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมาโนกะเลย รู้แต่ว่ารูปร่าง What the fuck <laughs> ไม่ โอ้โห ยังเท่เสือกตกสัตว์ ไม่น้องมาโนกะเรา มาโดกะอะไรเจ้า กระทืบแม่ง <laughs> คล้ายๆกับมาโนกะเลยครับทุกคนมาโดกะ เป็นอะไรกับโนกับกะอะไรอะ เอาละมาเกมนี้ก็สนุกครับทุกคนมา ฟาดโอ้โห ฟาดแม่ง เก็บเหรียญ แม่งรอแม่งทั้ง3ตัว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งตัวตีหนึ่ง มาเลยมาเลยใครกลัว อย่า ฟาดแม่ง <laughs> ลิ้นง่ายครับทุกคน จุบจุบ วัด อย่าเพิ่มเลือด นี่มาโนกะฟาดแล้ว มาโนกะ มาโดกะ คล้ายๆกับมาริโอครับทุกคนตัวนี้มัน เกือบหลุด ยังไม่ลุ้นยังไม่ขึ้นสิ้นโหหัวไม่น่าเสียงดีกว่า ยังไม่คุ้นเสียงเอ้ยยังไม่คุ้นชินกับระบบเกมครับทุกคน คล้ายกับมาริโอเลย ก็เมื่อกี้นี้นี่โคตรคล้ายเลยเดี๋ยวให้มันลงมาหมดก่อนครับทุกคน <laughs> แม่งมาโดนหัวแล้วก็จะอะไร มีการเคาน์เตอร์คิวอีกครับทุกคนเนี่ยฟาดแม่งไปนู่นเลย กระโดดดึงกระทืบแม่ง กระโดดเอ้ย เกือบตาย กูจะผ่านมาแค่ด่านหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราต้องทำยังไงวะจะทุบมันแตกได้สร้างไปต่อดีกว่า มาผ่านด่านครับทุกคน ไม่ได้กล่องซ้ายแต่ไว้รอบต่อไป อยู่กับน้องมาโดกะ ถ้างั้นผมจะไปแต่ละ EP แบบนี้ครับ เรียนในแต่ละด่านไปเลย ถ้างั้น EP นี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับทุกคน มา หลังจาก EP เมื่อกี้นี้ไม่ได้สาระห่าเลย มีแต่เปิดตัวเกมเฉยๆ ถ้างั้น EP นี้ต้องขอบายกับทุกคนนะครับทุกคน